ไปดูโครงการของสสสกันบ้างค่ะ วันนี้มีการเปิดประชาองค์กรเครือข่ายงดเหล้าอย่างเป็นทางการของจังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาคุณกฤษดาบุญราชค่ะ ไปเปิดประชาคมเครือข่ายงดเหล้าอย่างเป็นทางการ เพื่อเป็นการลดจำนวนผู้ดื่มสุรา และก็เป็นการป้องปรามให้เห็นถึงโทษของการดื่มสุราและก็สูบบุหรี่ โดยวันนี้ผู้ประสานงานประชาคมเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดสงขลาค่ะ ได้พูดถึงการร่วมกันเปิดประชากรขออภัยค่ะเปิดประชาคมองค์กรเครือข่ายงดเหล้าเพื่อเป็นการรณรงค์นะคะไม่ให้มีการดื่มสุรา แล้วก็เป็นการป้องปรามให้เห็นถึงโทษของการดื่มสุรา แล้วก็ถ้าดื่มสุรามีความผิดอย่างไร โดยเฉพาะเรื่องของการเมาแล้วขับค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกนะคะของจังหวัดสงขลาที่มีการเปิดประชาคมเครือข่ายงดเหล้าอย่างเป็นทางการของจังหวัดสงขลาค่ะ